ตอนนี้ OWL SHOP มีเว็บแล้วนะทุกคน แต่ก่อนอื่นก็ต้องเข้าสู่ระบบ หรือว่าใครที่ยังไม่เคยใช้ก็ให้สมัครสมาชิก แล้วก็รีบใส่ทันที ใส่รหัสผ่านของตัวเอง ใส่ไป แล้วก็ใส่รหัสผ่าน และถ้าคุณเคยใช้แล้ว เข้าสู่ระบบพอเข้าสู่ระบบสำเร็จ สามารถไปหาได้รหัสปกติ เติมเกม เติม Robux แบบ Robux gift card ก็มี แต่ว่าตอนนี้เขายังอยู่ในระหว่างการปรับปรุง และยังมีรับฟาร์ม แต่ก่อนอื่นก็ให้ดูสอนทำเมลแดง เพราะถ้าไม่ทำมันก็จะเกิดอะไรขึ้น ก็มีโอกาสที่เราจะโดนแบน ก็รีบใส่ซะอีเมล แถมยังมีอีกอื่นๆอีกมากมาย สามารถมาดูได้เลยนะทุกคน
คุณกำลังตามหาร้านรับฟาร์ม Blox fruit และการกดสุ่มผลถาวรใช่ไหม งั้นต้องนี่เลย OWL SHOP ร้านรับฟาร์ม Blox fruit รับฟาร์ม Anime Fighter และอื่นๆอีกมากมาย และยังมีการกดสุ่มผลถาวรใน map อีกอื่นอีกมากมาย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิป
ดีเลยนะทุกคน OWL SHOP มีกิจกรรมมาใหม่ ฉลองวันคริสต์มาส กติกาง่ายๆ คือกดไลค์เพจกดติดตามเพจ แชร์โพสต์ 3 โพสต์ในกลุ่มต่างๆ เช่น B Blox Fruit King Legacy หรืออย่างอื่น แล้วก็เมนเลขพร้อมหลักฐาน 1 ถึง 1,000 2 รางวัลเท่านั้น แจกวันที่ 30 เดือนธันวาคม 2021 อย่าลืมไปกดกันนะทุกคน
การผจญภัยยังต้องไปต่อ วันนี้มาเจอกับน้องบอมบี้อีกครั้งหนึ่ง 24 ชั่วโมงใน Blox fruit EP นี้จะเป็นยังไงไปดูกัน ซึ่งภารกิจนี้เราก็จะต้องทำให้สำเร็จขาดำ V2 ยังไงล่ะ และก็การที่เราจะไปโลก 3 เพราะตอนนี้เราก็เหลืออีกแค่ไม่กี่เวลเราก็จะสามารถที่จะไปโลก 3 ได้แล้ว แล้วเราก็ต้องรีบมุ่งหน้าไปลงดันทันที เพราะตอนนี้เงินม่วงเราไม่ค่อยจะพอด้วย รีบกระโดดไปทันทีทันใดเลย ซึ่งเกาะที่เราจะต้องลงดันก็เหมือนเดิม เกาะร้อนครึ่งเย็น รีบไปกันเร็ว แต่เราก็จะไม่เสียเงินมาก เพราะเราจะต้องเก็บเงินเช่นกัน ซึ่งเราก็จะเหลืออีกแค่400,000เราก็จะสามารถที่จะทำขาดำ V2 ได้แล้ว แล้วก็มาถึง อยู่ดีๆ มันก็มีผู้ปองร้ายมาฆ่าเราเฉย แล้วก็เลยยืนให้มันฆ่าเราดีกว่า จะฆ่าก็ฆ่าไป ไอ้นี่มันเหลี่ยม ซึ่งเราก็โดนสึนามิมันเต็มๆเลย เราก็เดสมอนเล่กลับบ้านไป แล้วก็พิมพ์เหมือนเดิม noob แล้วก็ไก่ และก็โง่มากเลย มันเป็นคนที่เหลี่ยมมาก และก็ฉลาดแกมโกงสุดๆเลย ไอ้นี่ มันเป็นคนไทยหรือคนอังกฤษวะโคตรเหลี่ยมเลย มันไปอยู่ตรงนู้น แล้วมันก็หลอกฆ่าคนเฉยเลย ไอ้นี่มันหวังที่จะเอาค่าหัวจริงๆด้วย แล้วก็เลยต้องรีบกลับเกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็น เพื่อที่จะไปลงดันใหม่ แต่ว่าหวังว่าครั้งนี้เราจะไม่โดน แต่ยังไงเราก็ไม่โดนอยู่แล้ว เพราะว่ายังไงแล้วเหรอ เพราะเขาจะปิด PVP ให้เรายังไงล่ะ ซึ่งมันก็ดีมากเลย หวังว่ามันจะไปแล้วนะ ไม่ต้องมากลับมาอีก ซึ่งเราก็รีบมาทันที และเราก็ถึงเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งมันก็มาดักเหมือนเดิม อุ้ยเตะหน้าไปทีนึงดิไอกระจอกเอ้ย แล้วก็พิมพ์ด่ามันสักนิดนึงดีกว่า noob ไอกากอุ้ย toxic รังแกคนอ่อนแอ ใช่ ไอ้นี่แล้วมันก็มีค่าหัว 4.8 ล้าน เกือบจะ 5 ล้าน แต่ทำนิสัยแบบนี้ก็ไม่เอา แล้วเราก็เลยรีบมากดรหัสทันที แต่อยู่ๆดีๆมันก็พิมพ์คำว่า easy อะไรวะนี่มันหน้าหมั่นไส้ชะมัดเลย แต่เราก็ยังทำอะไรเขาไม่ได้ หวังว่าเราจะเจอกันในชาติหน้า ชาติหน้าฉันจะเป็นนาย ฉันจะฆ่านายแล้วก็พิมพ์คำว่า easy ไอ้โง่เอ้ย เราก็เลยรีบขึ้นมา แล้วก็ไม่กระโดดเหมือนเดิม จะไม่ดื้อเหมือนเดิม แล้วก็ตัดมาอีกที แล้วก็ได้มาหา FC เพราะว่า FC บอกว่าบอสน้ำแข็งมันเกิดแล้ว แล้วก็เลยต้องรีบไปฆ่ามัน ว้าว Ice Admiral ซึ่งเราจะฆ่ามัน แล้วก็รับ quest ทันที เราจะได้เงินมาด้วยยังไงล่ะ ซึ่ง Ice Admiral นี่มันก็โคตรที่จะกระจอกเลย แต่มันก็มี skill ที่น้องบอมบี้เกลียด มันก็คือ skill แช่แข็งไง มันเหมือนทำให้เราเป็นปลาแช่แข็งอยู่ใน น้ำแข็งใส เฮ้ย อะไรวะ เราไม่ชอบแช่แข็ง เพราะมันจะทำให้เราหนาวเย็น แล้วก็ติดกักอยู่แบบนั้น แต่สักพักเราก็ออกมาได้ เพราะเรามีขาไฟยังไงล่ะ ไฟมันไม่ถูกกับร้อน เพราะฉะนั้น ไฟก็จะชนะน้ำแข็งเสมอ ยกเว้น น้ำแข็งมันแบบโคตรโหดเลย แข็งแบบแข็งมากๆ เราก็ได้ R A แอร์ไลน์เขาไป จะพูดว่าแอร์ลีก็ไม่ได้ อาร์ลี่ก็ไม่ได้ แอร์ไลน์นี่จ้ะ แล้วเราก็ได้รีบไปฆ่ามันด้วยการรวมพลัง เหล่าคนโหด หรือเหล่าวัยรุ่น FF แล้วก็รีบแปลงร่างลงมา แล้วก็ตัดมาอีกที เราก็ไม่สามารถที่จะลงดันได้ ตอนนี้นะ และสุดท้ายเราก็ได้มาลงดัน เพราะมี FC มาชวนยังไงล่ะ แล้วเราก็จะต้องรอ และสุดท้าย เราก็ได้มา แล้วก็ลงดันทันที แต่พวกนี้มันก็กระจอกเหมือนเดิมอย่างที่ว่านะ เราเลเวลก็ใกล้ที่จะไปโลก3ได้แล้ว ซึ่งโลก3นี่โคตรจะอันตราย อันตรายยิ่งกว่าโลก2ที่มีคนมาดักเหลี่ยมตรงนั้นอีก แต่เราก็ต้องคูณ2ไม่งั้นคลิปมันจะโคตรนานนานแบบ20นาทีเลย แค่ ลงดันไปก็ประมาณ10นาทีแล้ว แล้วก็เลยเร่งคูณ3มาให้ทุกคนดูเลย แล้วเราก็ได้เตะ เราก็ได้ต่อยมัน ยังเมามันเลย เหมือนเป็นการทารุณกรรมมันชัดๆ เสร็จปุ๊บ เราก็สามารถไปเกาะ3ได้แล้ว ไอ้พวกโง่เอ้ย แล้วก็ฆ่ามันได้แบบง่ายดาย โคตรกระจอกเลย ยกเว้นคนที่มันใช้ผลดาร์กนะ เลือดมันจะเหมือนจะเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอีก แต่ว่าคลิปยาวๆแบบนี้อาจจะมีให้แค่ประมาณวันหยุดนะทุกคน เพราะว่าน้องบอมบี้นั้นก็ จะสามารถทำได้ประมาณแค่วันหยุดนะทุกคน เพราะว่าการที่ มีวันหยุดมันก็จะทำให้น้องบอมบี้นั้นมีเวลาอัดคลิปมากขึ้นนะทุกคน ไม่เหมือนกับตอนการเรียนนะทุกคน มันจะทำให้น้องบอมบี้นั้นเสียเวลาไปกับการเรียนเยอะมาก อัดคลิปก็อัดได้แค่นิดหนึ่งทุกคน แล้วเราก็รีบมาฆ่ามันต่อทันที ซึ่งไอ้นี่มันก็อย่างที่บอกมันใช้ผล dark ซึ่งเลือดมันก็จะเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา เราก็จัดการมันสำเร็จ ต่อไปก็คือเกาะที่5แล้วสินะ เกาะที่5นั้นมันไม่ค่อยอันตราย เพราะบอสมาโคตรจะกระจอก แค่ลูกน้องกระจอกแล้ว ทำไมบอสจะไม่กระจอกวะ และบอสก็ได้เกิดออกมาทันที ออกมาจากลูกน้องเอ้ยไม่ใช่ แล้วเราก็รีบฆ่ามัน อย่างกับบอส โดนกระทืบแบบโคตรโดนกระทืบเลย โดนลุมโดนแกง ซึ่งบอสมันเหมือนไม่ใช่จะชื่อว่าบอสจริงๆ อาจจะเป็นชื่อคนก็ได้ และตอนนี้เราก็เลเวล 1475 แล้ว ได้เวลาที่เราจะสามารถไปสู้กับบอสได้แล้ว บอส ที่มันมีหนอนทะเลโผล่ขึ้นมา ซึ่งมันก็อยู่ตรงนี้ เราต้องฆ่ามันให้ดิสมอลเล่ไปเลย อีควายนี่ เอ้ยไม่ใช่ เราต้องพูดดีๆ มันก็คือบอสหนอนทะเล เราจะเรียกมันว่า ไอ้บอสหนอนละกัน แล้วก็ได้ตบตีมัน ซึ่งเลือดมันก็เยอะอยู่เลยนะ แล้วมันก็ได้ปล่อยพลังอะไรมาไม่รู้ มันเป็นวงกลม เหมือนเป็นการฟื้นฟูเลือดหรือเปล่า น้องบอมบี้ก็ไม่เคยใช้เลยแหละ อย่างที่ว่ากัน น้องบอมบี้ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการมาโลก2มายังไง แต่ก็เพิ่งมารู้นะ โลก3ก็ยังไม่รู้เลย แล้วอยู่ดีๆหนอนทะเลมันก็โผล่มา แล้วมันก็กลับไปกินน้ำใต้ทะเลใหม่ แล้วก็ต้องฆ่ามัน มันจะต้องตาย ซึ่งไอ้หนอนทะเลนี่มันก็จะช่วยเจ้านายอย่างเต็มกำลัง โอ้ my god มันเอาพลังอะไรออกมาไม่รู้ แล้วก็ต้องรีบฆ่ามันนะอย่างที่บอกไว้ แล้วก็เตะมัน ถ้าเราฆ่าบอสได้เจ้าทะเลมันก็อาจจะตาย ไม่เรียกว่าเจ้าทะเลดีกว่า เราจะเรียกมันว่าหนอนทะเล ซึ่งมันก็คำรามออกมาเป็นเสียงอุลตร้าแมน และเราก็ได้ตบตีมัน ตบมัน ตีมัน มันต้องตาย แล้วก็ตีไปเรื่อยๆ และตอนนี้เราก็ฆ่ามันได้แล้วฆ่ามันสำเร็จ แล้วก็ตัดมาอีกที ไอ้หนอนทะเลมันยังไม่ไปเลยอ่ะ มันไม่ตามเจ้านาย สงสัยมันจะแค้นเรา แกว่าจะไปฆ่ามันซะหน่อย ไอ้หนอนทะเลมาเจอกันแน่ แล้วก็กดฆ่ามัน ฆ่ามัน แต่มันก็โหดมากเลย เลือดมันแทบจะไม่ลดเลย ไม่รู้ว่าจุดอ่อนมันอยู่ตรงไหน แล้วก็ ฆ่ามัน ต้องตบ เราต้องเตะมัน แต่มันก็ไม่ได้สะทกสะท้านเลย เห็นเลือดมันก็ไม่ลดเลย งั้น ทำไงดี กลับไปฟาร์มต่อดีกว่าไหม เราจะได้ไปโลก3ไวๆ แล้วก็เลยถอดใจ แล้วก็รีบกลับไปฟาร์มต่อ แต่เคยเห็นเข้าไปตีบนหัวยักษ์และอยากลองตี แล้วก็ตัดมาอีกที เจอ FC มากมาย หลายร้อยล้านคน เอ้ยไม่ใช่ แล้วก็รีบมารับ quest ทันที โชว์สักนิด โชว์สักหนึ่ง ตัดมาอีกที เลขสวยเหมือนกันนะเนี่ย 222 แล้วก็เจอ FC คนหนึ่ง แล้วเราก็ได้ฆ่ามันจนตอนนี้เราเลเวล 1483 กันแล้ว แล้วก็เจออีกคนนึง ตอนนี้ประมาณ 3 คนได้แล้วมั้งเนี่ย วันเสาร์อาทิตย์นี่คนเยอะจริงๆ แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่าเราเป็นทีมส์ แล้วก็มาอีก 2 คนแล้ว ถ้าดูก็ดูจากในแชทนะ ซึ่งตอนนี้เราก็เงินอยู่ที่2,500,000แล้ว ทุกอย่างเตรียมพร้อมที่เราจะทำภารกิจทำขาดำ V2 ได้สำเร็จ ซึ่งภารกิจนี้มันก็ไม่ได้ยากมาก แต่แค่ไม่มีเวลา รีบกระโดดไปทันทีทันใด ที่เราจะต้องไปซื้อก็คือที่เกาะปราสาทหิมะนั่นเอง แล้วก็ไปคุยกับหนู Zero One เอ้ย Zero Two กระโดดไปทันทีทันไร ที่นี่มันโคตรหนาวเลย แล้วก็แวะคุยกับ FC สักนิดหนึ่ง พอดีเป็นคนลีลา แล้วก็รีบกระโดดเข้ามา มาใกล้ปราสาททันที แล้วก็กระโดดขึ้นมา พร้อมกับแปลงร่างกายเป็นมนุษย์เหมือนเดิม แล้วก็เจอกับหนู Zero One เราจะเรียกมันว่า Zero One ละกัน แล้วเราก็ต้องคุยกับมัน แล้วเราก็คุยกับมันทันที มันต้องใช้ 5,000 fragment แล้วก็เงิน 2,500,000 ว้าว เรามาลองกัน เตะโคตรไว ไวอย่างกับ superhuman เตะไวกว่าอันเก่าเยอะเลย ตัดมาอีกที นี่ก็คือ FC ของเรา ทำไมเขาตัวเล็กจังๆเนี่ย ยังกับนาจา เอ้ย มันชื่อนาจาหรือเปล่า แล้วก็เจออีกคนนึงแล้ว ประมาณ 5 คนได้แล้วมั้งเนี่ย แล้วก็ตัดมาอีกที mastery เพิ่มโคตรไวเลย อู้ ไวโคตร แล้วเราก็รับ quest ต่อนะ เมื่อกี้ก็แค่ลอง ซึ่ง Devil Flame มันก็ใช้ถึง mastery ถึง 400 เลย น่าจะฟาร์มโคตรนาน แต่คงจะไม่ได้ฟาร์มนานขนาดนั้น น้องบอมมี่คงจะต้องไปเปลี่ยนเป็น superhuman แล้ว เพราะ superhuman นั้นมันตีไวกว่ายังไงล่ะ แถมโหดกว่าด้วย เราก็รีบกลับไปฟาร์มทันที เหลืออีกแค่ 15 เวล เราก็จะสามารถไปโลก 3 ได้แล้ว เตะมัน ซึ่ง mastery level 1 เอ้ยไม่ใช่ ขาดำท่าที่ 1 ก็ต้องใช้ 100 mastery นั่นเอง มันจะชื่อว่า Rocket Kick มันจะเป็นยังไงนะ แต่ไม่เป็นไรทุกคน แล้วใกล้จะฟาร์มเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ทุกคนดูเลย แล้วเราก็เหลือแค่4ตัวเท่านั้น ซึ่งมันฟาร์มง่ายกว่าครั้งก่อนเยอะเลย โคตรเท่เลยอันนี้ ถ้ามันมีแสงไฟด้วยแล้วก็โคตรเท่ แต่เราก็ยังไม่สามารถปลดล็อกได้ เพราะมันต้องใช้ถึง 400 mastery ทันที แต่ว่าก็มี FC ที่เขากำลังต่อสู้กัน แต่ไม่รู้ว่าเขาต่อสู้อะไรกันนะ ก็ไม่ค่อยเห็นชื่อ เพราะเราตัวใหญ่ยังไงล่ะ แถมมุมมองเราก็โคตรเยอะด้วย แล้วก็ตัดมาอีกที แล้วได้ rocket kick แล้ว มันจะเป็นยังไงไปดูกัน ซึ่งมันก็เป็นการพุ่ง แล้วก็เตะมัน ออกกลายเป็นพื้นดินถล่มทันที แล้วเราฆ่าอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งกำแพงมันยังแตกเลยอะไรกันเนี่ย เกมนี้ แล้วเราก็เจออีกคนหนึ่งแล้ว ประมาณ6คงแล้วมั้งเนี่ย แล้วก็เห็นชื่อเขา แล้วก็รีบพิมพ์ชื่อทันที แล้วเราก็บอกเขาไปว่าให้เขาไปเปลี่ยนก่อน เพราะว่าเขาจะต้องไปเปลี่ยน และสุดท้ายบอสมันก็เกิด แล้วก็เรียกว่า 1,489 แล้ว โคตรนานเลย แต่ก็ไม่ได้นานเท่ากับตอนที่มีขาดำ V1 ซึ่งขาดำ V2 ก็โคตรง่ายเลย ตบบอสนี่มันโคตรจะง่าย แล้วก็ตีมัน ตบตีมัน ตบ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  เตะเตะมัน เมื่อไหร่เราจะได้กลับไปใช้ superhuman วะ คิดถึงจังเลย ตบตีเตะมัน และสุดท้ายเราก็สามารถเอาชนะมันมาได้ และมา 1,499 แล้ว แต่ก็รู้ว่าฟาร์มแค่1ครั้งก็คงไม่ถึง เพราะดูสิ XP เรามีแค่ 400,000 แต่ถ้าเราจะให้เต็มก็คือ 40 ล้าน แต่ว่า quest ที่ให้มาก็แค่ 35 ล้าน มันจะเต็มได้ยังไง ซึ่งตอนนี้ mastery เรากันเลเวล 196 กันแล้ว ชัดเจนเลยว่ามันไม่ได้ แล้วก็เลยต้องรีบไปรับ quest ใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วกดรับทันที ซึ่งเราก็ต้องไปฟาร์มใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะสามารถที่จะไปโลก3ได้แล้ว โลกที่โคตรอันตราย แต่อยู่ดีๆก็มีมังกรตามหลังมา ซึ่งก็อาจจะเป็น FC เรา ไม่งั้นเขาคงฆ่าเรานานแล้วมั้งเนี่ย แล้วก็ได้เตะมันต่อ เตะตีมัน เตะ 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 โอ้ย โคตรไวเลย mastery เราอยู่ที่ 1,900 เอ้ย 1,908 แล้ว เอ้ย 900 1,000 อะไรวะเนี่ย 198 ทุกคน ซึ่งถ้าเรา mastery อยู่ที่ 200 แล้ว เราก็จะสามารถปลดล็อกว่า เอ้ย wind bullet ได้แล้ว แล้วสุดท้าย เหลืออีกหนึ่งตัวเท่านั้น เราจะสามารถไปได้แล้ว เตะมันเตะมัน โอ้ ในที่สุด แล้วก็รีบไปทันที เร่ง speed คูณ3มาพร้อมกับพรรคพวกที่เต็มเรือ แถมเขายังตกเรือกันด้วย น่าสงสาร ว้าว มันจะอะไรขนาดนี้วะเนี่ย นี่มันกองทัพชัดๆ แล้วอยู่ดีๆ น้องบอบบี้ก็ตกเรือ แล้วก็รีบมุ่งหน้าไปที่คาเฟ่ เพราะ FC บอกให้เราไปที่คาเฟ่ไง โคตรจะกองทัพเลยวันเสาร์เนี่ย ไปทุกคน go go แล้วเราก็ได้ไปกัน ซึ่งใกล้จะถึงแล้ว แล้วเราก็รีบไปทันที ซึ่งน้องบอมบี้ก็ไม่ค่อยรู้ ก็เลยรอ FC สักบ้างหนึ่ง แล้วก็เพิ่มแต่ดาบทันที ทำไมคลิปนี้มันมีแต่คำว่าทันทีเยอะจังเลยวะ แต่ไม่เป็นไร แต่อยู่ดีเขาก็มาขอถ่ายรูป ซึ่งก็คือ FC เรานั่นเอง ก็ให้เขาถ่ายรูปแบบโคตรเท่ รีบไปสุ่มผล นึกว่าจะได้ผลดีๆ สปริงเหรอเนี่ย แล้วเขาก็บอกว่าให้ตามมา ซึ่งเหมือนว่าเขาจะไปที่โคลอสเซียม ว้าว เขาไปทำไมนะ แต่เขาบอกว่าให้ที่เอาไปที่หมวกนักรบ แล้วก็มาคุยกับไอ้นี่ อยู่ดีๆมันก็เปิดฉาก มันก็อยากจะฆ่าเรา เหมือนมันจะคือแอดมินนะเนี่ย แล้วก็เลยเตะตีมัน ซึ่งมันก็มีโยรุด้วย พี่ฮะพี่ฮะ ขอโยรุหน่อย แล้วอยู่ดีๆมันก็เปิดฉากมา ต่อสู้กันโดยไอ้หัวแดง แล้วก็แอดมิน ที่จริงมันก็แอดมินทั้งสองคนนั่นแหละ แล้วสุดท้ายฝ่ายที่แพ้ก็คือไอ้หัวแดง เพราะมันพลาดท่า สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องบอมบี้กันด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย แต่ก่อนที่เราจะปิดคลิป เราก็ต้องรีบไป ไปไหนนั่นเหรอ ไปคุยกับกัปตันยังไงล่ะ ซึ่งมันก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็คุยกับมัน และเราก็ได้ไปเกาะ3 เอ้ยไม่ใช่ โลก3ทันที สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย ไปโลก3ได้แล้ว